พี่จอนนี่ แอนโฟเน่ค่ะ การกลับมาร่วมงานครั้งนี้กับช่อง 7HD โอ้โหฮือฮามากนะพี่จอนนี่
ตาอรหันต์
ใครดูแล้วก็ต้องทายใช่ไหม
ใจสีดอกไม้สีดอกไม้
สีดอกไม้จะนี่ถูกครับ
เจดีซ้ายมือครับมีหน้าคนกับไม่มีหน้าคน
สองจุดเอาหน้ามาทำไม
แล้วไปไงมาไงถึงได้มาเล่นละครอีกอะคะพี่จอนนี่
อยากได้รถในใจเนี่ยคิดอย่างเดียวว่ามาได้รถคันนึงแล้วเลิกเลย
เปิดหน้าให้เราดูนิดนึงได้ไหม
นี่
บ้านนี้มีวิธีการเลี้ยงลูกแบบไหน
โทรตลอดเวลาอย่างถ้าเดินไปเรียนอย่างเงี้ยค่ะสักพักหนึ่ง15 นาทีถึงไหนแล้ว
ไม่เคยว่างงานเลยนะแต่โทรหาลูกทุกครึ่งชั่วโมง
ห่วงลูกมาก ขอโทษเถอะค่ะ ถ้ามันจะเป็นความเวอร์นะ
ผมว่าไอ้นี่มันคือไอดอลเรื่องการจำบทของผมเลย
ทำยังไงฮะ
ว่าไม่รู้เล่นไปเดี๋ยวก็ได้
ฮัลโหลซุปตาร์ ศุกร์นี้ 4 ทุ่มครึ่งค่ะ
I want you to know ไม่ต้องกลัวฉันมองอยากให้เธอลองติดฉันดูสักที and you will love me. I just wanna know คิดเหมือนกันหรือเปล่ามันและคงจะดีถ้าโลกนี้มีแค่เพียง just you and me อยากให้เธอติดฉันดู Oh yeah Oh yeah Oh yeah.